วันนี้เราจะมาคุยกันว่าคุณควรจะเปิดไหมนะ Seed but มีแต่ยังไงครับพี่ คือ condition มันเป็นอย่างนี้ครับ 1. ถ้า DPS คุณไม่เพียงพอสำหรับคอนเทนต์ปัจจุบัน work ครับ 2. ถ้าตัวละคร support หรือ stunner คุณโดนแย่งงานไปหมดแล้ว ทีมไม่พอ work ครับ ถ้าคุณมีแซนบี้แล้วอยากจะอัปเกรดหรือเอามาเล่นคู่กันเนี่ย work ครับ หรืออยากลองแบบทีมอะไรใหม่ๆ quick swap work โคตรโคตรครับ เพราะอันนี้ตัวแรกครับ เป็น mechanic เล่น DPS คู่ และข้อนี้สำคัญที่สุดครับ แบบผมเลยโอยครับโอยไส้แตกลูกกูน่ารักชิบหาย จากหัวข้อที่พูดไปทั้งหมดเมื่อกี้นี้ ถ้ามีสักข้อใดข้อหนึ่งที่มันตรงกัน ผมว่าเปิดไปไม่ได้รู้สึกแย่นะครับ แต่สุดท้ายจะเปิดไม่เปิดไปตัดสินใจกันเองเด้อ แล้วขอ disclaimer ก่อนนะครับ ข้อมูลต่างๆจากเซิร์ฟ test รอบนี้มันแปลจากอิงมาทั้งหมด หมายถึงเขาไม่มีไทยให้นะ ฉะนั้นถ้าแปลผิดหรือมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงต้องขออภัยด้วย เพราะว่าถึงแม้ว่าตัวจะออกแต่ว่า footage ทั้งหมดก็อาจจาก Creator Experience Server นะครับ แต่เดี๋ยวบางจุดจะโชว์ text อิงให้ดูด้วยเพื่อประกอบความเข้าใจนะ และที่พีคที่สุดคือ CE Server รอบนี้บางตัวละครเขาปลด M มาให้ครับ ผมเกาหัวยิบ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 เลยครับ หมายความว่ามันไม่ใช่ EM0 นะแต่เดี๋ยวหัวข้อทีมจะบอกไว้ให้ทุกตัวแล้วกันมันทำอะไรไม่ได้ คุณก็เขาส่งมาให้แบบนี้ ส่วนสรุปสั้นๆ มีเหมือนเดิมครับ 1. น้องแจกอะไรบ้าง นั่นก็คือ ATK 1000 cri dam 30 แล้วก็ DMG 25 2. วิธีการแจก buff ง่ายมากๆ ก็คือเอาตัวโจมตีรุนแรง กด skill แบบเสียพลังงาน อีกคนหนึ่งจะได้ buff ครับ ต้องสลับกดทั้งคู่นะ ต่อไปเกจที่เห็นใต้หลอดเลือดเนี่ยเอาไว้ออกท่าใหญ่ ถ้าเกิดว่าเกจเต็มปุ๊บกดโจมตีค้าง ไม่ว่าจะกดเลยหรือว่ารอหลัง basic ครั้งที่ 4 ก่อน หรือว่าหลังจ่าย skill แบบเสียพลังงานหลังโจมตีสวนกลับหลังใช้ท่าไม้ตายก็จะเป็นการออกท่าพิเศษที่จะกินเกจทั้งหมดแค่นี้เลยคุณง่ายจัด แล้วก็เพิ่มเติมให้หน่อยหนึ่งนะครับท่าพิเศษเกจมันเต็มที่ 150 แต่ว่าคุณมีแค่ 120 ก็ใช้ได้แล้ว ถ้ามันใช้ได้มันจะเป็นสีส้มส่วนวิธีการเก็บหลอดง่ายมากๆครับ Seed ทำ damage เกจเพิ่มไม่ว่าจะเป็นจาก skill เสียพลังงานตีปกติหลบหลีกบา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 ได้หมดครับหรือตัวละครโจมตีรุนแรงตัวอื่นจ่าย skill เสียพลังงานก็เติมหลอดให้ได้เช่นเดียวกัน กดถ้าไม่ตายก็ได้ ถ้าไม่ตายได้ 60 แต้มนะ วิธีการใช้ท่าพิเศษนะครับเราสนใจแค่ว่าเกจมันเป็นสีส้มหรือยัง เกจเต็มแล้วกดได้เลยครับซึ่งคุณสามารถกดคลิกซ้ายค้างหรือกดชาร์จโจมตีรอไว้ได้ระหว่างที่คุณกำลังออกแอนิเมชันท่าอื่นอยู่นะเดี๋ยวถึงเวลามันจบท่าปุ๊บมันออกต่อให้เองอัตโนมัติเลยเหมือนกรณีตอนที่คุณเล่นอีฟลินมาเลยครับแบบเดียวกันเลย และไอ้ท่านี้เป็นท่าหากินของ Seed เลยนะ เพราะว่ามันกดแล้วสลับไปตัวอื่นได้ด้วยนะต่อไปนี่คือ Comment ที่คนถามมาจากคลิป Creator Experience Server นะครับก็คือถ้าตัวที่สลับมากดท่าไม้ตาย มันจะยกเลิก อันนี้เขาฝากผมมาเช็คอีกทีหนึ่งอันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าคำว่ายกเลิกในความหมายหมายถึงยังไงนะ แต่ถ้าเกิดว่า Seed กดโจมตีปกติค้างเพื่อออกท่าพิเศษเนี่ยจำเป็นต้องให้ Seed ออกท่าถอยหลังก่อน ย้ำว่าออกท่าถอยหลังก่อน ถึงจะสลับไปตัวอื่นได้ ไม่งั้นท่าพิเศษจะไม่ออกนะครับผม test มาแล้วทั้งสลับตัวแล้วก็กด ulti เลย ซึ่งถ้ามันไม่ออกอยู่แล้วถ้าเกิดกดไวไปนะ แต่กดทันมันออกนะครับอ่ะอันนี้คือ footage ในกรณีที่คุณกดไวไปท่าพิเศษมันจะไม่ออกเป็นแบบนี้ครับ ส่วนนี้เป็น footage ในกรณีที่ถอยหลังแล้วครับ แล้วค่อยกดน่าจะพอเห็นภาพเนาะ ถ้าผมเข้าใจคำถามคุณผิดขออภัย แต่เห็นว่ามันน่าจะสำคัญเลยแยกมาให้เลยนะยังไง Comment มาอีกทีหนึ่งเด้อต่อไปเรื่องสำคัญประจำคลิปนี้ครับทีมครับ โอ้ยจะอ้วก ขนลุกเลย ต้องบอกว่าห้องที่ test เนี่ยมันค่อนข้างจะอวยแซนบี้ด้วยการหักขาไวแพ้ไฟฟ้าแม่งครบเลย ฉะนั้นถ้าคุณเอาไปเล่นคอนเทนต์อื่นๆ หรือมอนแบบอื่นภาพอาจจะต่างนะครับ ทีมบางทีมอาจจะไม่ได้อธิบายเยอะ เพราะว่าบางส่วนมันก็แค่เปลี่ยน DPS แต่ sup มันภาพเดิมๆมาคุณ แล้วการเล่นเนี่ยก็จะ feel คล้ายๆกัน ถ้าพูดมันก็ซ้ำซากเข้าใจผมด้วยนะ ส่วน buff รอบนี้ห้องนี้เอื้อแก่การใส่2 Attack มาก เพราะถ้าเกิดว่าใส่ Attack 2 ตัวแล้วหมายถึงในตี้โจมตีรุนแรงนะครับจะได้ 20% ignore แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่แค่ 1 ตัวมันได้แค่ 10%ไงนั่นหมายความว่าพอเวลาเราเช็คไปแล้วจริงๆ ถ้าคุณเห็นว่าเวลามันต่างกันแค่นิดเดียวกับการใส่ DPS 1 ตัวกับ 2 ตัวเนี่ยแสดงว่าโอ้2ตัวไม่ work นะเพราะขนาด 2 ตัวมันได้ buff เยอะกว่าเดิมเยอะเลยนะ และอีกอย่างหนึ่งคือ buff รอบนี้อวย after shock มากๆครับ ฉะนั้นแซนบี้ Trigger เวอร์ไม่ต้องตกใจ มาถึงรูปแบบการจัดตี้ก่อนจะเป็น 2 DPS บวกกับ 1 sup หรือ stunner ครับ ส่วนคนที่มาเล่นใหม่การจะหา DPS มาเล่นคู่ 2 ตัวผมว่าลำบากก็เข้าใจได้ครับ ส่วนที่เปรียบเทียบเนี่ยจะเป็น Seed ที่ทำ damage คนเดียว แต่บอกก่อนนะ สุดท้ายมันก็ bias อยู่ดีนะครับ เพราะว่าถ้าคุณเล่น 2 DPS DPS อีกตัวหนึ่งไม่ใช่ไฟฟ้า แต่มอนรอบนี้มันแพ้ไฟฟ้าไง เอาทีมแรกก่อนเลยก็คือเป็นทีม Seed ที่ทำ damage แค่คนเดียว เพื่อเช็คว่าเฮ้ยถ้าเราตัวละคร DPS อื่นออกมาในบางช่วง มันจะต่างกันเยอะมากน้อยแค่ไหนนะ ก็คือเหมือน basic นั่นแหละครับ สลับมาเพื่อแค่ trigger buff อย่างเดียวแล้วก็ Seed เป็นคนยืนตียาวๆเลย อันนี้ get เนาะก็นี่แบบนี้ Seed กับ Trigger DPS คนไม่ต้องเคยสนใจนะคุณมันออกมาแค่ทำให้ติด buff เฉยๆนะ1นาที17 วิ Seed กับจูฟูฟู1นาที26 วิ Seed กับเหยา1นาที48 วิที่เวลามันต่างกันและเหยาช้าสุดเพราะเรื่องของการ stun เลย คือเมื่อเทียบกับการนวดมอน pure ๆแล้วเนี่ยกับการที่คุณมีตัว stun มาช่วย stun มอนคือนวดโดยการใช้ stun แทน damage นะมันทำให้มอน stun เร็วขึ้น มันก็เลยทำให้เวลามันดีขึ้น ต่อไปคือทีมแซนบี้ครับก็คือเราจะเอาแซนบี้ Trigger แล้วก็เหยาไว้ ก็คือเราจะใช้แซนบี้เป็น DPS คนเดียวเลย ไม่ใส่ Seed เพื่อเปรียบเทียบว่าการเอาแซนบี้เข้าไปใส่ในตี้ Seed เนี่ยมันต่างเยอะไหมเริ่มเห็นภาพเนาะซึ่งนั่นคือแซนบี้ Trigger แล้วก็เหยาทำได้ที่1นาที22 วิเท่ากับว่าเรารู้แล้วว่าถ้าเราใช้ Seed ทำ damage คนเดียวกับใช้แซนบี้ทำ damage คนเดียว เวลามันเป็นยังไงก็จะเห็นว่า Seed มันจะแรงกว่าอยู่หน่อยนึงเห็นเนาะแต่สุดท้ายมันต้องใส่ DPS อีกตัวมาเพื่อ trigger ผลของ buff มันอยู่ดีนะคุณทีนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มเทียบโดยที่เล่นเป็น double DPS แล้วก็พยายามสลับ rotate เล่นแล้ว ตรงนี้ต้องบอกก่อนเลยนะ ถ้ามันไปอยู่ในมือคนอื่น คนอื่นเล่น มันจะมีการเปลี่ยนแปลงของเวลา และก็ความถนัดของคนเล่นแน่ๆนะครับเพราะว่ามันคือทีม Swap Comp แล้วนะ ตีแรกเลยครับแซนบี้กับ Seed แล้วก็เหยา1นาที5วินาที มันเก่งเพราะเหยามัน quick assist ได้ มันก็เลยทำให้เวลามันดีมากๆครับเพราะไม่ว่า Seed จะมีพลังงานหรือไม่มีเกจใจหรือไม่ก็แล้วแต่เนี่ยมันการันตีว่าได้ออกท่าหุ่นชกแน่ๆ1ครั้งและถ้าเกิดว่าคุณเกจพอคุณก็สามารถชกอีกครั้งหนึ่งได้ด้วย เท่ากับว่าได้ชก 2 ครั้งในบางครั้งตัวคุณมันก็เลยเป็น 600%น่ะมันคือ 300% 2 ทีนะต่อไปคือ Seed แซนบี้แล้วก็ Trigger จบที่1นาที13 วินาทีครับถ้าเทียบกับจูฟูฟูแล้วเนี่ยปกติ Trigger stun ไวกว่าอยู่แล้วนะครับเลยเห็นผลในเรื่องของเวลาค่อนข้างเยอะเพราะคุณไม่จำเป็นต้องมาหนวดมอนพอ stun แล้วก็ burst skill ของทั้ง2ตัวได้เลย มันก็เลยปิดได้ไวกว่า แล้วตัว Trigger เองก็มี damage ด้วยนะครับอย่าลืมปรับรอบนี้มันอวยด้วยนะมอนแพ้ไฟฟ้าด้วยนะตามนั้นนะต่อไปคือ Seed แซนบี้แล้วก็ชิงยี่แต่บอกก่อนนะครับชิงยี่มัน M2 นะครับรอบนี้ Official ให้ M2 มาไม่ให้ M0 มันปลดไม่ได้นะครับก็เลยกลายเป็น1นาที15วินาทีนะครับคือถ้าชิงยี่ M0 มันนานกว่านี้ประมาณหนึ่งแน่ๆแหละเพราะ M1 กับ M2 ของชิงยี่เนี่ยมันช่วยเพิ่ม stun multiplier มันเก็บเกจไวขึ้นทำให้คนอื่น damage แรงและก็สามารถให้ตัวเอง stun ได้ไวขึ้นด้วยตามสภาพครับมอนแม่งก็เลยตายใน stun เดียวและถ้าเกิดว่าคุณเรียง skill หรือลำดับ skill ไม่ดีภาพเปลี่ยนกว่านี้แน่ๆนะครับต่อไปคือ Seed แซนบี้แล้วก็จูฟูฟูจบที่1นาที17วินาทีห่างกับทิกเกอร์เยอะเนาะ4วิเท่านั้นละมึงเล่นสบายขึ้นกว่าชิงยี่แบบแน่ๆครับไม่ต้องสลับกลับไปทำอะไรกับตัว stun มากมายทำให้คุณสามารถโฟกัสเล่นที่ตัว DPS ได้เหมาะกับการที่จะหัดเล่น Quick Swap มากๆครับเพราะไม่งั้นสมองไหลตายคุณต่อไปคือ Seed แซนบี้แล้วก็ Lucy ทำให้ที่1นาที25วิพอเป็น Lucy เนี่ยลื่นนะครับลื่นกว่าทีมนิโคเนาะแต่นิโคเป็นทีมต่อไปเนาะเหตุผลเพราะว่ามันไม่ใช่ buff อยู่นานและไม่ต้องกังวลนะแต่ว่าคุณสามารถให้ Lucy Quick Assist ส่งให้ Seed ขี่หุ่นไปซัดหน้ามอนได้เพราะว่าการจ่ายพลังงานของ Lucy มันน้อยกว่าครับและ disc พลังงานเซตใหม่4ชิ้นเนี่ยแล้วก็ใส่พลังงานซ้ำไปอีก2ชิ้นเนี่ยหมายถึงเซตโบนัสนะมันได้รีพลังงานเยอะมากครับมันเลยสบายแต่พอคุณไปเล่นเป็นนิโคแทนเท่านั้นแหละครับคือคุณมีตัว burst 2ตัวแล้วคุณมีเวลาไม่กี่วินาทีในการที่จะจ่าย skill ไว้ทันแม่งเอ้ยมือจะขาดผมบอกเลยวิธีการเล่นคือทำยังไงก็ได้ครับให้คุณสามารถจ่าย skill ทั้ง2ตัวให้ทันลด defense กับแจก crit rate ของนิโคครับและอีกอย่างที่อยากจะบอกคือ Seed กับนิโคไม่ถูกกันนะครับไม่ใช่ในเนื้อเรื่องนะครับแต่ว่าเรื่อง gameplay เพราะ Seed มี ignore def หรือว่าไม่สนใจ defense มันไม่ถูกกับค่าลด def เท่าไหร่ครับมันทำให้ได้ผลไม่เต็มประสิทธิภาพตามภาพที่เห็นแล้วครับมันจะดีกว่านี้แน่ๆถ้าไม่ติดเรื่อง ignore def นี่แหละครับสรุปสำหรับแซนบี้ด้วยความที่มันอวยมันก็เลยประมาณนี้เวลาไม่ได้ฉีกเยอะครับต่อไปถ้าเราใส่เป็นอีฟลินฉะนั้นเราต้องเทียบด้วยการเอาอีฟลินมาทำ damage เองก่อนถ้าเราใช้อีฟลินไลเตอร์แล้วก็เหยาทำให้ที่1นาที40วิครับ ทีนี้พอเราใส่อีฟลินเข้ามาในตี้ Seed แล้วเราค่อยเปลี่ยนสล็อตที่3ไปเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะถ้าเป็น Seed อีฟลินแล้วก็ Trigger ทำให้ที่1นาที6วินาทีแม่งช้ากว่าแซนบี้แค่วิเดียวโอ้จะบ้าต่อไปคือใส่เป็นเหยาครับทำให้ที่1นาที12วิข้อเสียของทีมนี้คือมันจะมีช่วง gap ที่ต้องรอมอนล้มอยู่ซึ่งจะเป็นช่วงที่บางทีคุณอาจจะกัก3 stack ไว้ไม่ออกแค่พิเศษของอีฟทำให้บางทีกว่ามอนจะล้มมันก็เสียเวลาตรงจุดนั้นไปประมาณนึงเวลามันก็เลยไม่ stable เวลาเล่น run นี้ครับแต่การมี Seed มาช่วยถม damage ได้ดีมากนะต่อไปคือเป็นจูฟูฟูครับตรงนี้ด้อยกว่า Trigger ชัดเจนเรื่องของการ stun แต่ว่ามันก็ไม่ได้ฉีกนะคือใครไม่มี Trigger เนี่ยเอาจูฟูฟูมาใช้ได้นะส่วนกรณีใช้เป็นฉิงยี่ M2 1นาที21วิขนาด M2 นะเนี่ยเหตุผลที่ช้าง่ายๆเลยครับแม่งช้าจาก setup ฉิงยี่ครับฉิงยี่เป็นตัวที่เก่งมากแต่มันต้อง setup เพราะมันต้องชาร์จตี2เซตครับนี่ครับปัญหาของฉิงยี่ต่อไปคือใช้เป็นไลเตอร์ครับรอไป1นาที38เลยครับคือไลเตอร์มัน buff ให้กับอีฟลินไม่ได้ buff ให้กับ Seed ยกเว้นเรื่องมอนล้มนานขึ้นนะแล้วมอนมันแพ้ไฟฟ้าไงไม่ได้แพ้ไฟมันก็เลยทำให้เวลามันเป็นแบบนี้นะส่วนกรณีที่คุณใช้เป็นนิโคเนี่ย1นาที39วิครับผมบอกเลยแต่ละตัวตัว take field ยาวพักหนึ่งทั้งคู่ 3.5 วินิโคจะบ้าตายโคตรทรมานครับตีนี้ต่อไปคือใช้เป็น Lucy ครับสำหรับคนขี้เกียจเล่นก็สามารถใช้ Lucy มันจะสลับได้ถี่กว่านิโคครับเล่นง่ายกว่าแต่ว่า damage มันจะ drop นะเฮ้ยไม่ง่ายอีฟลินดูดีขึ้นแต่ว่าอีฟลินในทีมนี้มันไม่ใช่ damage หลักครับสุดท้าย Seed เป็น damage หลักซะมากกว่าเพราะมันแพ้ไฟฟ้าไงมันเลยทำให้อีฟลินมันเหมือนไม่ได้ใช้ผลประโยชน์เต็มที่มันก็เลยเป็นสภาพแบบนี้นะต่อไปเป็นพี่ฮิวโก้ครับฮิวโก้เนี่ยผม test ไว้ให้3ทีมเลยคือฮิวโก้ไลเตอร์ไลโคน1นาที54วิฮิวโก้ไลเตอร์จูฟูฟู1นาที59วิฮิวโก้ไลเตอร์เหยา2นาที4วิทีนี้พอเราเช็คเสร็จแล้วว่าได้ base เวลาเท่าไหร่มาดูกรณีใส่ Seed บ้างครับกระโดดชิปหายพอใส่ Seed เข้ามาแล้วก็เป็น Trigger เนี่ยฮิวโก้คือมาปิด damage เฉยๆเลยครับที่เห็นเร็วนี่ไม่ใช่ฮิวโก้แรงทะลุโลกนะ 65% ของหลอดเลือด Seed กับ Trigger ซัดไปทั้งนั้นเลยคุณมันเลยเป็น1นาที7วิคุณจะเห็นแล้วเนาะเราไล่มา3ตี้มันอยู่ช่วงประมาณ1นาทีต้นหมดเลยถ้าเป็น Seed กับ Trigger นั่นแหละครับส่วนถ้าเป็นฉิงยี่ M2 เหมือนเดิมเลยครับติดปัญหา setup ครับมันเลยปวดหัวมากๆครับถ้าเป็น M0 เนี่ยโหหนักผมบอกเลยหนักแน่ๆต่อไปกรณีเป็นจูฟู่ฟู่ครับทำเวลาได้ที่1นาที22วิคือเทียบกับฉิงยี่จูฟู่ฟู่มันสบายกว่านะ run มันจะนิ่งกว่าใช้ฉิงยี่แน่ๆแล้วก็อย่าลืมว่าฉิงยี่มัน M2 ด้วยนะฉะนั้น run เนี้ยมันจะนิ่งกว่าครับแต่จริงๆมันก็ดีกว่าฉิงยี่อยู่แล้วนะเพราะมันต้อง set up ต่อไปถ้าเป็นไลเตอร์1นาที49วิครับเหมือนเดิมแล้วคุณมันไม่ได้ buff ให้ใครคือไฟกับน้ำแข็ง buff ให้ฮิวโก้มันแพ้ไฟฟ้าคุณส่วนกรณีให้เป็นไลโคนสภาพเดียวกับไลเตอร์เลยครับแต่ว่าเล่น stun จะช้ากว่าไลเตอร์แบบมากๆเลยนะถ้าใช้เป็นไลโคนเวลามันเลยแย่กว่าครับสรุปง่ายๆคือจริงๆ Seed ไปกับฮิวโก้มันไม่ค่อยเหมาะครับเพราะว่าตอนมอน stun เนี่ยทั้ง2ตัวถ้ามี ulti พร้อมจ่ายก็อยากจ่ายกันทั้งคู่แต่การจ่าย Seed ก่อนฮิวโก้ก็จะ totalize เบาลงเพราะว่ากว่าจะได้ทำให้มอนมันลุกขึ้นมามันช้าลงคุณ totalize ฮิวโก้มันเลยเบาลงถ้า totalize ไปก่อน stun multiplier มันก็หายสภาพมันเลยดูแบบขัดแข้งขัดขากันเองนะต่อไปพี่ฮารุมาสะถามเยอะจ้าดทีนี้เปรียบเทียบคือฮารุมาสะกับชิงยี่ M2 ย้ำว่าชิงยี่ M2 นะครับแล้วก็เหยาทำเวลาได้ที่1นาที34วินาทีครับผมไม่ได้เป็นโปรฮารุมาสะนะครับถ้าเป็นโปรแต่ต่างกว่านี้ได้นะครับฉะนั้นละไว้ในฐานที่เข้าใจกันด้วยนะครับถ้าใส่เป็น Trigger 1นาที12วิจะเห็นว่าช้ากว่าตี้อื่นนะถ้าเราเทียบมาส่วนถ้าเป็นเหยาเนี่ยลำบากหน่อยฮะคือ Seed เนี่ยเก่งในการยืนสนามต่อให้ไม่มีตัว stun ขอแค่มี buff ก็สามารถตบมอนที่ยังไม่ stun ได้แต่พี่ฮารุมาสะก็ต้องคอยมาช่วยเติม damage ช่วงที่ Seed พลังงานไม่มีแล้วว่าเกตหมดแล้วทีมนี้ฮารุมาสะไม่ได้คอ passive นะเข้าใจใช่ไหมแต่คุณขอไงต่อไปคือใช้เป็นจูฟูฟูครับทำเวลาได้ที่1นาที22วิการเอาฮารุมาสะมาเล่นกับ Seed เนี่ยให้ feel คล้ายๆกับเล่นแซนบี้อยู่นะแต่ว่ามันลำบากเรื่องการ manage mark ของฮารุมาสะครับเดิมทีฮารุมาสะเล่นยากอยู่แล้วเนาะก็เลยเป็นสภาพประมาณนี้ส่วนกรณีถ้าเกิดฉิงยี่ M2 เนี่ยปัญหาของทีมนี้ที่มันช้าเลยเอาตรงๆนะผมว่ามีคนเล่นไวกว่าผมแน่ๆปัญหาคือตัวละครทั้ง2ตัวต้อง set up ฉิงยี่เก็บ gauge แล้วก็เอาฮารุมาสะก็ต้องมาเก็บ mark อีกซีก็ต้องมาเก็บ gauge อีกทุกคนต้องการยืนสนามและแต่ละคนมันก็กินเวลาทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นช่วงที่มอนตันหรือมอนยังไม่ตันและพอคุณมี stack ก็ต้องฟัน ulti ก็ต้องจ่าย mark ก็ต้องแปะทุกอย่างแม่ง take feel กันสนั่นลั่นทุ่งจะอ้วกครับที่นี้จะอ้วกผมว่ามีคนเล่นดีกว่าผมแน่ๆเล่นให้ได้เท่านี้จริงๆนะสรุปนะครับใครที่มีฮารุมาสะอยู่ ไม่ชอบการที่ต้องมานั่งนวดมอนในช่วงที่มอนมันไม่ได้ stun เนี่ยหรือใครที่ชอบฮารุมาศาสแต่ว่าเอ้ยมันเล่นยากแค่จะโฟกัสแค่ตัวเดียวเนี่ยการเอา Seed มาก็ช่วยปัญหาตรงนี้ได้นะเพราะว่ามันจะมีช่วงที่ Seed มายืนทำ damage ให้ได้ไงก็สะดวกสบายขึ้นไม่มีช่วงยืนตีซึมๆครับส่วนที่เหลือผมไม่ได้ test ให้แล้วนะคุณลงลึกหลายทีมผมตายต่อไปคือทีมโซเยอร์ครับแต่โซเยอร์เนี่ยมา M3 เลยนะมาถึง Official เขาให้ตัว M3 มาผมเศร้ามากบอกตรงเลยนะออกมาฟันน้อยมากๆแบบน้อยมากๆใช้คำว่า Seed ที่แทบจะยืน field ยาวๆหน้าที่ของโซเยอร์คือออกมาแจก buff ทำ damage ในช่วงที่ Seed ออกแอนิเมชันหรือพลังงานหมดแค่นั้นเลยคุณ1นาที24วิหนักจัดส่วนคนนี้ใช้เป็นเหยาจะช้าลงเป็น1นาที35วิอันนี้อาการหนักเลยเพราะว่ามันนวดมอนยาวไงคุณมันไม่มีใครตันมันเลยลำบากตากตมมากๆนั่นแหละครับปัญหาของตีนี้สรุปโซเยอร์ M3 ที่เซิร์ฟปลดมาให้เอาจริงนะบทบาทน้อยมากคุณผมว่าอย่ามาใส่เลยไม่ work หรอกผมพูดให้แค่นี้แหละง่ายๆต่อไปจูหยวนครับถ้าเป็นจูหยวนเนี่ยแล้วใช้ trigger จะทำให้ที่1นาที25วิทีมนี้จูหยวนก็ไม่ได้ core passive ไปแล้วนะและ disclaimer ไว้ก่อนเลยนะเอามาเหมือนเอามาใส่ให้มัน trigger ผลของ core ของ Seed อะคุณสลับมากด EX เติมกระสุนออกแอนิเมชันแล้วก็ burst ตอนมอ stun ก็ดูดีนะแค่ตัวจูหยวนขี้เหร่มันหายไป 30% แค่นั้นเองแหละแต่คุณไม่มีตัวแล้วคุณอยากเล่นมันก็ต้องใส่แหละเพราะอย่างน้อยมันก็เล่นง่ายกว่านะส่วนคนนี้ใช้เป็นเหยาทำให้ที่1นาที29วิทีมนี้ได้ core passive แต่มันขาด trigger ที่ตอนนี้เกมแม่งอวยอยู่ไงคุณมันก็เลยทำให้มันมีปัญหาหน่อยนะครับ1นาที44วิสำหรับตี้ฉิงยี่ครับคือมัน stun เดียวไม่ตายครับนั่นแหละครับปัญหาแม่ง stun เดียวไม่ตายครับถ้า stun เดียวตายภาพมันดีกว่านี้แน่ๆมันไม่ตายครับสรุปง่ายๆถ้าเล่นกับจูหยวนสภาพเหมือนเอามาเป็น sup กึ่ง damage ครับใช้ได้ไม่ได้แย่แต่ว่า buff รอบนี้มันอวย trigger จัดๆนะต่อไปแอนทอนไม่ใช่ใครนะครับแอนทอนเนี่ยเวลากดจ่าย skill ปุ๊บมันจะ active เปิดเป็นโหมดสวรรค์ไอโหมดสวรรค์นี้ไม่ใช่โหมด skill พิเศษครับมันนับเป็น special attack ครับแอนทอนไม่สามารถแจก buff ให้ Seed ได้เพราะ skill ของแอนทอนหลังใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งมันจะนับว่าการกด skill พิเศษหลังจากนี้ไม่ใช่ skill พิเศษแล้วแต่เป็น skill ธรรมดานะทำให้มันไม่สามารถสลับออกมาแจก buff ได้ครับเท่ากับว่าแอนทอนไป Seed buff มันไม่ครบซึ่งดูจากตรงนี้แล้วไม่รู้ว่าตอนเซิร์ฟเวอร์จริงมันจะแก้ไหมเพราะมันก็ดูแปลกๆอยู่แต่คิดว่าน่าจะไม่ปรับนะเพราะมันเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าพอ Active โหมดสว่านแล้วเนี่ยการกด skill พิเศษจะเป็นการออกท่าธรรมดาครับสรุป Seed เป็นตัวละคร DPS กึ่ง sup ที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมกลายเป็นตัว damage ได้ดี sup ก็ดีเพราะสุดท้ายเราต้องสลับมาเพื่อแจก buff สลับกันไปกันมาระหว่าง Seed กับ DPS อีกตัวอยู่แล้วผมมองว่ามันเป็นตัวละครที่มาเปิด gameplay เรื่อง Double DPS มากกว่าครับณปัจจุบันมันก็เป็นภาพประมาณนี้ buff มันอวยมากๆแต่ถามว่าเก่งไหมผมว่ามันมีภาพอยู่นะเพราะว่ามันเป็นทีมแบบใหม่ไงเดิมทีเราเล่น Anomaly มันก็คือ Double DPS Anomaly อยู่แล้วไงอันนี้มันก็เป็น Double DPS แบบโจมตีรุนแรงแต่ปัญหาที่ช่วยได้ดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือตัว Seed เองเนี่ยจะ feel ประมาณเหมือนคุณมีเหยาในตี้ครับทำให้คุณเล่น DPS 2 ตัวแล้ว Seed เป็นกึ่ง sup แทนเหยาและสล็อตสุดท้ายคุณไปใส่เป็น stunner ได้ไงมันก็จะสามารถเอามาแก้ไขปัญหาเรื่อง แย่งเยากันใช้ได้เหมือนกันนะส่วนเรื่อง rotate ความยากง่ายอ่ะแต่ละทีมอ่ะมันมี rotate ที่ค่อนข้างต่างกัน และมันต้อง adapt เยอะครับเพราะมันคือทีม quick swap มันจะเปลี่ยนตามหน้างานตลอดเลยฉะนั้นมันวุ่นวายครับต้องฝึกเล่นและจากที่ดูมา Seed จริงๆแล้วจะเหมาะกับคนที่เอาไปเล่นกับตัวละครที่สลับมา burst แบบก้อนใหญ่ๆแล้วไปเลยแต่ไม่เอา burst แบบฮิวโก้ที่ totalize นะมอนแมงโลกจบแล้วเรื่องทีมเยอะจัด ต่อไปมาคุยเรื่อง disc ครับ disc เนี่ยต้องใส่เซ็ตของตัวเองอยู่แล้วก็คือ Dawn's Bloom ช่อง 4 เติม cri rate หรือ cri damage balance กันเอาเอง ช่อง 5 โบนัสไฟฟ้าและช่อง 6 ATK ครับ เรื่องพลังงานไม่ต้องไปสนใจครับ คนเติมเกจคือ DPS อีกคนหนึ่งแบบนี้สะดวกกว่านะ ไม่ต้องไปใส่รีพลังงานนะคุณ ส่วนเซต2ชิ้นก็ยำอะไรก็ได้ที่มันเป็นคีครับ จะ Woodpecker หรือเซต cri dam ของพี่ยาบิเลือกเอาได้เลยครับ ต่อไปมาดูเรื่อง M กันครับ M1 เมื่อ Seed มีชาร์จเกิน 100 จะสามารถใช้ท่าพิเศษได้ พูดง่ายๆคือเดิมทีเนี่ยมันต้องใช้ 120 ในการจ่าย ตอนนี้มันจะกลายเป็นใช้แค่ 100 ต่อไปคือเวลาเข้าสนามมาจะได้เกจทันทีเลย 40 พอใช้ท่าไม่ตายบวกจากเดิมอีก 20 ซึ่งเดิมถ้าไม่ตายได้ 60 นะครับ กลายเป็นตอนนี้กดแล้วได้ทีเดียว 80 เลย แล้วก็ท่าพิเศษจะได้ cri damage 30% ด้วย ถ้าพูดเรื่องความคิดเห็นและการใช้งานละกัน ข้อดีคือสามารถใช้ท่าพิเศษได้ทันทีเลย เพราะว่าพอเริ่มมาเพิ่มเกจ40 แล้วท่าพิเศษที่ลดการใช้เหลือแค่100เดียวทำให้คุณเริ่มมาคุณสามารถจ่ายท่าพิเศษได้แบบทันทีเลย มันดีนะ เพราะปกติเนี่ยเราต้องกด skill แบบเสียพลังงานเพื่อเติมเกจก่อนในช่วงแรก ส่วนเรื่อง damage ท่าพิเศษที่เพิ่มขึ้นมาจาก cri damage 30% น่ะมันเพิ่มมาแค่นิดเดียวนะคุณ ผมมองว่ามันแถมๆมาให้นะแล้วก็ประจำตัวยังคงแรงกว่า M1 อยู่ดีนะคุณ ยกเว้นว่าคุณมีของ NB หรือของ Harumasa ที่คุณยอมกด dash ตีนะ อย่างเงี้ยพิจารณามาเอา M1 แทนได้ครับ ต่อไป M2 ครับ เมื่อ DPS กับ Seed ที่เล่นคู่กันมี buff ทั้งคู่แล้ว จากเดิมมันจะได้ buff แค่ DMG 25% ที่มันเพิ่มเติมมาใช่ไหม M2 เนี่ยจะทำให้ตัวละครที่อยู่ในสนามสามารถ Ignore Def ได้เพิ่มเติมอีก 20%ครับ แล้วก็ skill พิเศษแบบเสียพลังงานที่เดิมพอกด skill พิเศษค้างแล้ว จะเป็นการยิงทำ damage ซึ่ง limit มันอยู่ที่ 60 พลังงานใช่ไหมคือกดค้างนานๆพอมันกินถึง 60 ปุ๊บมันจะหมดท่าน่ะพอเป็น M2 ปุ๊บมันลากยาวได้ถึง 120 ครับ และนอกจากนี้คือทุกๆ 5 พลังงานที่จ่ายไปทำให้ skill พิเศษแบบเสียพลังงานมี damage เพิ่มขึ้น 5%เท่ากับ 1 ที่ต่อ1 damage เลยนะ แต่มันคัดทีละ 5 ต่อไปเรื่องความคิดเห็นในการใช้งานนะครับ ระหว่าง M1 กับ M2 ด้วยความที่คุณเข้าสนามมา buff มันครบเลย ออกท่าพิเศษได้ เท่ากับเริ่มมาแล้วคุณรีด damage ได้แบบเต็มที่เลย ส่วน Ignore Def 20%เนี่ยต่างจาก M1 ขนาดไหน 66,000 ไป 74,000 ครับคุณต่างกันเปลี่ยนพันจากตั้งต้นที่ 66,000 เท่ากับว่ามันเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ 13-14%ครับ แต่ถามว่าของดีไหม ของดีจริงๆของ M2 คือสามารถจ่าย skill เสียพลังงานได้ยาวครับ ปกติมันเสียจังหวะนิดนึง พอ M2 มันลากยาวได้เนี่ย โอ้ยสะดวกมาก เพราะคุณไม่ต้องเสียเวลากด skill เสียพลังงาน 2 รอบเพื่อเติมเกจไง พอรวมกับ M1 เข้าไปแล้วมันก็เลยดูดีมากครับ ลื่นปลื้นลื่นปื้ดตาม footage ที่เห็นเลย มันก็เลยทำให้ M เนี้ยมันดูดี แต่ว่าไม่ได้ดูดีด้วยตัวมันเอง เป็นการดูดีแบบร่วมกันกับ M1 ครับ ต่อไปคือ M4 ครับ M4 คือเมื่อทั้งคู่มี buff แล้ว Seed จะ ulti ได้ไวขึ้น 10%และก็ ulti ของ Seed จะ damage เพิ่มขึ้น 20%ใช่ครับ มันคือทางผ่านครับ ส่วน M6 นะครับ Seed ได้ Critical Damage เลย 50%พอใช้ท่าง้างหมัดชกที่มันออกจากท่าโจมตีค้างแล้วก็ปล่อยก็จะออกท่านี้ หรือจะ basic ครั้งที่ 4 แล้วก็จะเป็นการออกท่านี้เหมือนกัน ท่านี้เนี่ยใน M6 มันจะมีการยิง laser beam 3 เส้น แต่เส้นทำ damage เท่ากับ 165%ของ ATK แล้วก็ติดได้ทุกๆ 3 วินาที เอาตรงๆเลยนะ ทุกครั้งที่ออกไอ้ท่าบ้าบอนี้ มันจะมี damage follow up ออกมา ซึ่ง damage ต่อครั้งที่ออกมาเนี่ยแบบ full buff เลยนะ มันอยู่ที่ประมาณ 146,000 เลย คือกลายเป็นว่าปกติตอนเราพลังงานหมด เกจหมด ยืนนวดมอนคือ damage แบบ drop แต่นี่คือไม่ drop อีกแล้ว แก้จุดด้อยนี้อย่างเต็มที่มี damage แม้จะไม่มีพลังงานนั่นเอง หมายความว่าถ้าคุณเปิดมา take field เป็น DPS หลักได้เลย ไม่มีช่วง downtime feel ประมาณนั้น อ่ะยกตัวอย่างที่มาเห็นได้ชัด จากเดิมที่เราใช้ซีดแซนบี้แล้วก็เหยาเนี่ยอยู่ที่ 1 นาที 5 วินาทีใช่ไหมจะกลายเป็น 48 วินาที แล้วบอกเลยว่ามันยังไม่ใช่ final form หรือร่างสุดท้ายแน่ๆนะ เพราะว่าแซนบี้แทบไม่มีจังหวะให้ออกเลยคุณ เพราะว่าแรงเกินหน้าเกินตาคือซีด M มัน 6 นะ แต่โอเค วิธีการที่มันจะอัปเกรดขึ้นไปได้ในอนาคตเนี่ยก็คือมันต้องมีตัวมา take สนามแทนในช่วงที่ Energy มันหมดจริงๆนั่นแหละ เพราะว่า DPS อีกคนหนึ่งมันจะถึงเวลาได้ออกโรง แต่เชื่อเหอะถ้ามีตัวละครแบบซีดที่เน้นมาเล่นคู่กันได้อะแบบทรงเดียวกันแบบซีดเลยเนี่ยภาพเปลี่ยนแน่ๆครับเพราะว่าตอนนี้มันมีช่วง gap ที่มันต้องยืนเกาไงต่อไปมันจะไม่มียืนเกาแต่ไม่ได้หมายความว่าให้คุณไปเปิดนะ แค่บอกให้รู้ว่าอนาคตทรงมันมาว่าอาจจะมีตี้ที่มันเป็น DPS กึ่ง support และออกมาเล่นคู่กัน buff ไป buff มาแม่งแรงทั้งคู่อะไรประมาณนั้น แต่ว่า take feel แค่สั้นๆนะสรุปซีดเป็นตัวละครที่ทำ damage ก็ดี sup ก็โหด ไปได้หลายตี้ แล้วก็คนในทีมโยกย้ายไปมาได้หมดเลยทำให้การจัดตี้สำหรับคนที่มีปัญหาแย่งตัวเช่นเหยา มันแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้เพราะว่าถือว่าเป็นตัวละคร sup แล้วก็ damage ในตัวละครตัวเดียวกัน แต่ผมบอกนะมันไม่ได้เล่นง่ายนะเพราะคุณต้องหาจังหวะเล่นเพราะมันคือตัว swap comp นะไม่ใช่เปิดมาแล้วคุณจะหลับตาเล่นได้เลยอ่ะคุณต้องลองพยายามหาพยายามฝึกสลับตัววนไปวนมา ซึ่งคนชอบที่ชอบมากเลย คนไม่ชอบก็จะแบบโอ้ยมันเหนื่อยฉะนั้นพิจารณาเรื่องนี้ก่อนจะเปิดด้วยนะครับถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่อวยตัวละครตัวนี้นะซึ่งจากที่ลอง test ดูแล้วอยากจะบอกว่าเล่นกับโจมตีรุนแรงตัวไหนก็ได้แต่ผมรู้สึกว่ามันยังไปต่อได้นะผมว่าอนาคตเนี่ยมันต้องมีตัวละครที่เอามาเล่นกับซีดแน่ๆนะตอนนี้มันยังดูไม่ได้เต็มที่อะไรสักขนาดนั้นเท่าไหร่ข้อดีคือถ้าคุณเปิดซีดพวก DPS gen เก่าที่ damage มันดูทรงไม่ค่อยไหวแล้วเนี่ยการมีซีดเข้ามามันก็เลยดูดีได้เพราะว่าซีดแบกให้ได้นะแต่ถ้าคุณเปิดซีด M6 ก็ไม่มีใครอยากเล่นกับน้องนะครับตบมันเละเป็นขี้สุดท้ายเนี่ยว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนำคลิปต่อไปด้วยและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากันทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ